สวัสดีครับแฟนคลับเบลล่าและแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาขอเรื่องเบลล่าสักนิดหนึ่งนะครับ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับใกล้จะครบ 1,000 แล้วนะครับหลายคนก็อาจจะค้นหน้าผมนะครับ เพราะว่าผมก็เคยทำอีกช่องหนึ่งมาก่อนนะครับแล้วคลิปที่แจ้งเกิดของผมเนี่ยที่มีคนดูตอนนั้นเนี่ย ตอนแรกๆหลักร้อยนะฮะมาดูคลิปถ้าผมจำไม่ผิดคลิปที่32นะครับต้องทำถึง32คลิปนะกว่าจะดูมีคนดูหลักพันครั้งแรกแล้วก็ยอด follow ก็พุ่งขึ้นมานะฮะ นะครับเป็นดาราคนแรกที่ผมวิเคราะห์ และได้ถึงตรงนั้นนะครับผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับทีนี้มาเรื่องเบลล่านิดนึงคือช่วงที่ผมหายไปประมาณปีหนึ่งนะก็มีข่าวใหญ่เกี่ยวกับเบลล่าใช่ไหมครับก็เศร้า สะเทือนกันมากมายนะครับผมก็ให้กำลังใจนะครับแต่ว่า ช่วงนั้นผมก็มีภาระอะไรหลายๆอย่างก็ไม่ได้ติดตามอะไรมากก็รู้ข่าวอย่างที่คนอื่นเขารู้แต่ผมชอบมากๆ <laughs> ชอบที่ไม่ได้หมายถึงว่าชอบที่เขาเลิกกันนะครับชอบในการรับมือของเบลล่าจะไม่ใช่คำว่ารับมือก็ได้ผมคือดาราที่ผมบอกว่าหลายครั้งเนี่ยความสวยอย่างเดียวไม่พอนะความหล่ออย่างเดียวก็ไม่พอคือการรับมือกับสื่อคือการพูดแล้วทำให้คนเนี่ย ชอบแล้วก็มาและสำคัญต้องมาจากใจจริงต้องพัฒนาหลายๆอย่างให้เก่งนะฮะ เบลล่าเนี่ยเขารับมือกับสถานการณ์ได้ดีเขาไม่มีว่าเวียแม้แต่น้อย ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ถูกต้องนะครับแต่ผมมองว่า ในความ คือลึกๆจะว่าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าถ้าว่าก็ไม่เยอะคือผมเชื่อว่าเบลเขาเป็นคนดีและจิตใจเขาดีนะแล้วก็ผมก็เชื่อในพี่เวียนะผมว่า จบกันด้วยดีไหมจริงๆการจบเนี่ยทุกๆอันนะมันก็ยากที่จะด้วยดีทั้งหมดแล้วไม่งั้นมันจะเลิกกันไหมหรือว่าแต่ว่าสุดท้ายผมว่ามันต้องดีใช้ได้ระดับหนึ่งและผมเชื่อว่าเขาเป็นเพื่อนกันได้ นะครับแม้กระทั่งนะให้ดูนะคุณแพนเค้กใช่ไหมที่ตอนนั้นโดนแซวอ่ะเขายังยักคิ้วให้เวียเลยเขายังแบบ คือแบบนั่นแหละเพราะงั้นผมก็เลยบอกว่าเบลล่านี่ ก็คิดว่าน่าจะ ยังรู้สึกดีๆกับพี่เวียอยู่รู้สึกดีๆในฐานะเพื่อนนะครับย้ำแล้วก็ผมว่าเขาตอบเขาไม่นั่นเลยเขาบอก move on นะครับแล้วเขาบอกอยู่กับปัจจุบันแล้วผมชอบประโยคที่เขาพูดดูเหมือนเป็นประโยคง่ายๆนะแต่ผมว่าดีนะแต่มันก็สะท้อนความบางอย่างมันก็เศร้านะเขาก็บอกว่าเนี่ยเรื่องไหนที่ทำแล้วมีความสุขอ่ะ ก็ทำตรงนั้นไงแล้วก็น่าจะได้หยุดดราม่าของนักข่าวเขาก็แต่นักข่าวเขาต้องทำหน้าที่เขาต้องหาอะไรที่มันเด็ดๆมาเขียนไงนะคำพูดตอบง่ายๆที่เขาเขียนก็ไม่มีประโยชน์ไอ้ก็ไม่ได้เรียกยอดให้เขาถูกไหมฮะแต่ว่านั่นแหละ มันอากาศจะสะท้อนว่าเวียเขาก็อาจจะมี hurt บ้างแหละแต่เขาก็ต้อง move on แล้วเขาก็เนี่ยก็หาอะไรที่มีความสุขทำเขาก็ถือว่าผ่านไปได้ดีนะ โอเคแล้วผมมาฟื้นฝอยไหมไม่ใช่คืออันเนี้ยเนื่องจากผมมา late ไงผมแบบแล้วผมทำไมทำช่องมาตั้งนานเนี่ย50กว่าคลิปเนี่ยทำไมไม่มาพูดถึงเบลล่าก่อนทั้งที่บอกชมว่าเบลล่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในช่องเก่าเนี่ยผมได้คลิปเบลล่าเนี่ยช่วยให้เกิดแบบว่า จุดประกายครั้งแรกให้มันขึ้นมาเป็นหลักพันนะ ที่ยังไม่รีบทำเนี่ยเพราะว่าผมก็กลัวดราม่าอะไรต่างๆเนี่ยทำจะเยอะนะครับผมก็แต่ผมสุดท้ายตัดสินใจ ทำนะฮะ แล้วก็แบบเผอิญคลิปของคุณเบลล่าก็เด้งขึ้นมานะผมก็โอ้โหแบบ ตอบได้ดีแล้วผมชอบนะเป็นผู้หญิงที่แบบ แบบผมใช้คำนี้ละกันนะถึงแม้ความรักจะจบไปอะ แต่ก็เป็นความรักที่หวานละมุนนะ คือถึงแม้มันจะเจอจุดเหล่านั้นนะแต่ผมว่ามันก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันนะแล้วผมว่าเขาก็ระลึก ถึงกันนะครับ นะมันก็เป็นความทรงจำอะผมก็ไม่จะพูดไปเดี๋ยวกลัวผิดไงแต่ผมว่าอันเนี้ยเป็นดีนะแล้วผมก็ พูดไว้นานแล้วนะเบลล่าเป็นผู้หญิงที่ดีมากนะ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเห็นไหมครับแต่แน่นอนทุกคนก็ต้องมีด้านลบหรือด้านอะไรแบบนี้แหละแต่ว่าโดยรวมโดยเฉลี่ย เบลล่าก็เป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่งถูกไหมฮะแล้วก็ นี่พูดเสริมนะฮะนอกจากความรักเนี่ยนะที่มีให้หวานละมุนแล้วผมเชื่อว่าสุดท้ายเบลล่าจะประสบความสำเร็จในความรักนะจะต้องเจอคู่ที่เหมาะสมกับเขานะส่วนที่คนไปพูดนะมี เซเลบท่านหนึ่งละกันไปบอกว่าเนี่ยไปเปรียบเทียบ อะไรเวียรวยไม่รวยอะไรต่างๆเนี่ยนะ ผมคิดว่าไม่ใช่อ่ะ คือตัดเรื่องรวยไม่รวยไปก่อนคือแน่นอนผู้หญิงเขาก็ต้องการคนมีฐานะระดับหนึ่งถูกไหมครับแต่ถามว่าจะต้องมีฐานะอะไรแค่ไหนยังไงนะผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่ายิ่งกว่าเบลล่าเป็นคนดีเพราะไม่ได้ตัดสินใครที่ความรวยเพราะตัวเขาเอง ก็มีระดับหนึ่งนะ ถ้ามีเงินระดับหนึ่งมันก็ดีไงจะได้เสริมประสานกันแต่ถามว่าจะไปอย่างนั้นไหมผมว่าไม่แล้วเรื่องความรักเนี่ยผมว่ามาตัดสินด้วยหล่อไม่หล่อนิสัยดีไม่ดีรวยไม่รวยอันนี้ไม่ได้ผมว่ามันเป็นเคส by เคสต้องวิเคราะห์เป็นเคสนะแล้วถามว่าเบลล่าเป็นเคสแบบไหนเนี่ยก็ตอบยากนะแต่ผมเชื่ออย่างว่า ก็อย่างที่บอกไงเขาพูดว่าคุยแล้วคลิกไงอันนี้ผมเชื่อเขานะ ที่มีคนถามว่าแล้วเราจะเปิดใจหรือเปล่าเขาก็ไม่อยากตอบว่าเปิด ถ้าจำไม่ผิดคือไม่ได้ตอบแต่ว่าเนี่ยบอกว่าถ้าคุยแล้วคลิกเนี่ยก็โอเคอ่ะก็พูดแค่นี้นะ คุยแล้วคลิกก็โอเคไงเนี่ยผมก็คิดว่านั่นแหละคือเขามีสเปคไหมก็คงมีแหละแต่ว่า เขาผมก็คิดว่าเขาก็ดูหลายอย่างแหละผู้หญิงนะและระดับนี้เขาก็ต้องดูแหละแต่เพียงแต่ว่าสุดท้ายจุดตัดสินนะก็ต้องมาคุยกันเราเป็นยังไงถูกไหมฮะโดยรวมๆมากกว่าว่าคุยแล้วคลิกไหมแล้วผมคิดว่า เบลล่าถึงแม้เขาจะรับงานเยอะนะแต่เขาสุดยอดนะเขาได้งานโฆษณาไปไหนก็เจอแต่เบลล่านะผมก็ไล่แบร์ไม่ถูกเจอเยอะมากซึ่งเป็นเรื่องดีนะผมไม่ได้รังเกียจเลยแล้วอย่างที่ผมเคยพูดไปตั้งแต่ ช่องเก่านะฮะเสียงระฆังเงินนะ นะในหนังจีนเขาชอบพูดกันผมได้ยินเสียงเบลล่าแล้วมันรู้สึกสดชื่นสดใสนะก็อธิบายไม่ถูกนะฮะ นั่นแหละเบลก็คือระฆังไงระฆังแล้วเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะ <laughs> อันนี้นอกเรื่อง น้องสาวเนี่ยคือพี่สาวเขาบอกว่าเนี่ยคือเขาชอบดื่มเครื่องดื่มองุ่นอัดแก๊สนะครับชอบยี่ห้อเมกันแต่ตอนหลังยี่ห้อเมไม่รู้ไม่มีวางขายแล้วก็มียี่ห้อเบลมาเนี่ยเหมือนเบลล่าเลย BELLE นะฮะเบล นะ ที่แปลว่าสวยงามนะ ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ ยี่ห้อเบลเนี่ยนะอันนั้นเขาเบลอะไรนะผมจำไม่ได้เบลนั่นแหละนะก็เดี๋ยวเขาบอกว่าจะกินกันพรุ่งนี้นะน้ำองุ่นอัดแก๊สนะยี่ห้อเบลขอนอกเรื่องนะส่วนเบลเนี่ย เบลล่าเนี่ยนะเขาก็ คือไม่ว่าโฆษณาไหนเขาดูดีหมดนะแล้วก็แบบใช่ไหมครับแบบ แล้วก็ ไปดู IG เขานะโอ้โหแบบสาวหล่อสาวหล่อนะก็แบบตัดผมสั้นนะครับ หรือใส่วิกนะน่าจะใส่วิกแหละ เนี่ยก็หูอย่างสวยนะฮะอย่างเท่นะฮะแบบปกติอะผมก็จะชอบผู้หญิงผมยาวตามแบบทั่วไปนะแต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นแบบ ผู้หญิงที่แบบสวยเท่นะแล้วก็แบบรูปล่าสุดเนี่ยที่ผมดูนะที่ลง3รูปเนี่ยนะที่ถ่ายนิตยสารแต่นี่เป็นผมยาวนะนิตยสารเดียวกันบาซาเนี่ยนะเรียกถูกมาบาซาเนี่ย ก็สวยนะแบบรู้แบบสวยคือเบลล่าเขาจะมีหน้าปกติที่เขาแบบที่แบบเป็นปกติ แต่งหน้าปกติของเขาอะจะตาโตๆใช่ไหมฮะแต่รูปเนี้ยเขาจะแบบตาเขาจะละมุนแบบ อีกแบบหนึ่งก็สวยอะคือเขาเป็นคนที่สวยแล้วก็จิตใจดีนะแล้วก็ ใช้คำว่าอะไรอะ มีความรักที่หวานละมุนนะผมบอกงี้เลยต่อให้จบไปแล้วเนี่ยนะแล้วผมก็ไม่ได้รื้อฟื้นแต่แค่พูดให้ฟังว่า แบบมันก็เป็นความทรงจำดีแล้วผมว่าเขาก็เริ่มใหม่กับอีกคนนะสมมติว่าอนาคตนะจะเชียร์เป็นพี่ <laughs> โป๊ปหรือใครก็แล้วแต่เลยนะแต่ ถามว่าผมอยากเชียร์พี่โป๊ปไหมผมอยากเชียร์นะแต่ผมว่าก็ดูแล้วก็ยังไม่มี วี่แววก็เป็นแต่คู่จิ้นนะแต่อยากเชียร์นะก็ทั้งคู่จิ้นคู่จริงแล้วแฟนคลับหลายคนก็เชียร์นะก็อยากจะเชียร์นะไม่รู้จะต้องทำคลิปเชียร์ด้วยหรือเปล่า <laughs> นะเดี๋ยวโดนผมก็กลัวโดนเนี่ยนะผมก็นั่นแหละ นะผมเชียร์นะแต่ถามว่า แฟนคลับทั่วไปที่เขามักจะพูดเสมอเช่นพี่เวียรักใครเขาก็รักคนนั้นนะครับเบลรักใครเขาก็รักคนนั้นนะคุณฟาริสใช่ไหมหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็เหมือนกันถ้าเบลเขารักใครผมก็รักคนนั้น นะครับ นะตอนแรกสุดเนี่ยนะผมเชียร์มาจากเวียก่อนถึงแม้จะทำคลิปเบลล่าแต่ผมชอบเวียใช่ไหมแล้วพอเวียรักเบลล่าผมก็ชอบเบลล่าไปด้วยแต่หลังจากเลิกกันไปแล้วผมก็ยังชอบเบลล่าเหมือนเดิมนะจริงๆตอนแรกเนี่ยดาราช่อง3ที่ผมชอบสุดเนี่ยคือน้องยาย่านะฮะตอนนี้ก็ยังชอบนะฮะแล้วตอนหลังเนี่ยพอมาเวียเบลล่าก็เบลล่านะครับก็ชอบด้วยกันนะก็มีน้องอะไรนะยาย่าเบลล่า นะแล้วผมก็สารภาพนะบอกตรงๆหลังๆเนี่ยผมเป็นแฟนช่อง7แต่ว่าถ้าเป็นดาราช่อง3ที่ผมชอบเนี่ยก็มีเบลล่า ยาย่าแล้วก็ ล่าสุดน้องใหม่ก็จีน่านะถ้าพูดถึงความสวยผมชอบน้องจีน่าที่สุดนะครับแต่โอเคแต่ถ้าโดยรวมๆเนี่ยนะ ไม่ตัดสินดีกว่า แล้วก็ ถ้าเป็นดาราชายเนี่ยนะผมก็ชอบ2คนนะแต่ก่อนหน้านี้ มีคนหนึ่งจริงๆก็อาจจะชอบหลายคนก็ได้แต่ว่าก่อนหน้านี้มีคนหนึ่งก็คือพี่โป๊ปเนี่ยหลายคนมาบอกว่าอ้าปากก็รู้แล้วผมจะว่าโป๊ปผมบอกนะครับผมชอบโป๊ปนะครับแต่ไม่ได้ชอบจากเรื่องบุพเพสันนิวาสนะ ผมชอบจากเรื่องอะไรนะข้ามสีทันดรที่เขาเล่นเป็นคนติดยาผมว่าเขาเล่นคือไม่เหมือนหรอกผมว่าไม่เหมือนแต่เขาบทนั้นนะเขาเล่นดีมากเดี๋ยวผมต้องไปหาคลิปมาดูแล้วแต่ว่าเนื่องจากเรื่องนั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่ดูยากไง ก็เรตติ้งอาจจะไม่ดีไงนะแล้วก็ อีกคนนึงที่ผมชอบนะก็คือตอนแรกผมไม่ชอบนะคุณบอยปกรณ์ นะแต่เขาเล่นเรื่องอะไรนะ เรื่อง กับน้องจีน่าเนี่ยนะบาปอยุติธรรมเนี่ยเขาเล่นดีมากนะเท่มากนะมันก็มีคนบอกว่าเนี่ยบอยต้องเล่นบทอย่างเงี้ยถึงจะ เกิดนะฮะอะไรประมาณนี้ไงก็เชียร์แล้วกันนะตอนนี้คิดอะไรไม่ออกถ้าจะให้เชียร์ โป๊ปเบลล่านะครับ นะก็ขอเป็นคู่กันไวๆนะคะคู่จิ้น นะส่วนเรื่องของเบลล่าไม่ต้องมีอะไรพูดนะเพราะว่าเขาดีทุกอย่าง นะครับ นะแล้วก็ไม่เห็นด้วยว่าเบลจะต้องไปเลือกคนรวยไม่รวยอะไรต่างๆเนี่ยนะ คือเขามี criteria ของเขาซึ่งเราไม่รู้แต่ผมมองอย่างนี้นะต้องฟังก่อนนะ criteria แรกที่เบลล่าจะเลือกผมว่าไม่เกี่ยวกับความรวย นะ ผมเชื่อว่าเป็นก็อาจจะคลิกไง จะหล่อไหมผมว่าก็ต้องหล่อแต่จะหล่อแค่ไหนอย่างไรเนี่ยผมว่าอันเนี้ยไม่จำเป็นต้องสุดยอดนะแต่ผมว่าสำคัญคือต้องเข้ากันได้ ผมเชื่ออย่างนี้นะผมเชื่อว่าเบลเขาเป็นคนที่มองแล้วลึกนะและแม้แต่พี่เวียผมมองว่า ก็นั่นแหละผมก็ยังเชียร์พี่เวียเหมือนเดิมนะครับแล้วอย่างที่บอกไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันก็แค่แบบว่ามันเหมือนกับว่าใช้คำว่าวาสนา หมดกันตรงนี้หรือว่า จริงๆอะวาสนาในช้างเพื่อนอะยังมีต่อไปยาวๆผมเชื่อแต่วาสนาในฐานะคนรักอะก็จบกันตรงนี้ไม่เป็นไรนะบุพเพสันนิวาสก็ตรงนี้แต่ อย่างที่ผมเคยบอกนะคู่จิ้นช่อง7เลยอะไรก็แล้วแต่นะ ผมไม่บอกว่าจะพาคนที่ดีกว่ามาเจอนะแต่จะเป็นคนที่เหมาะสมกว่านะเหมาะสมก็ไม่ได้ดีไม่ดีไงเหมาะสมคือเข้ากันและแมทนะและผมก็เชื่อว่า จะได้ ดีอะคือน้องเขาอะเบลล่านี่เขามีครบเครื่องทุกอย่างจริงๆนะ จะใช้คำว่านางเอกอันดับหนึ่งนะที่ผมเนี่ยผมจะจั่วนางเอกอันดับหนึ่งก็ได้เพราะว่า เรตติ้งถูกไหม มาอยู่แล้วนะฮะความเป็นที่รู้จักมาอยู่แล้ว วัดจากไหนเนี่ยแหละโฆษณาเยอะสุดถูกไหมฮะ ครั้งหนึ่งเนี่ยก็เป็นอ้ำพัชราภาถูกไหมต่อมาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจแพนเค้กไหมแต่ว่าก็ยังไม่ขนาดนั้นนะฮะและที่มา peak ๆก็คือน้องยาย่าก่อนนี้ก็หูโฆษณาท่วมนะ นาทีนี้จริงๆอ่ะผมว่าสัก 2-3 ปีละน้องเบลล่า มาถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมใช้คำนี้เลยละกันนะแต่ผมก็ต้องย้ำคำเดิมนะเดี๋ยวแฟนช่อง7จะไม่ชอบแล้วก็เดี๋ยวแฟนช่อง3ก็จะมาหาว่าผมเนี่ยเฉลี่ยหรืออะไรแบบเนี้ยผมตอนนี้ผมเปลี่ยนใจมาเป็นแฟนช่อง7แล้วแต่ก็ยังดูช่อง3อยู่บ้างแล้วก็รักดาราช่อง3อยู่3 4 5คนที่ผมเล่าไว้เมื่อกี้อะทวนอีกทีนึงนะเบลล่า นะยาย่า น้องจีน่า นะครับแล้วก็ โป๊ปแล้วก็บอย นะครับประมาณนี้นะก็นั่นแหละเฮงเฮงเฮงทุกอย่างนะครับเบลล่าเจอแต่สิ่งดีๆนะครับทั้งความรักการงานการเงินสุขภาพนะและทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ขอให้ได้เจอ คนที่ใช่ไวๆนะครับถ้าจะให้เชียร์ขอเชียร์โป๊ปเบลล่านะครับ ครับสวัสดีครับ